ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยหรือคนดี นับจากวันให้สัญญาล่วงมาไม่ถึงสี่ปีกลับมาวันนี้น้องลืมพี่แล้ว พี่อุตส่าห์ ยึดมั่นสัญญาไม่เคยแตกแถว คอยบอกตัวเองทุกวันเก็บฝันในใจเพลิดเพลิวอกหักซะแล้วเมื่อตอนกลับมา ไหลก็ให้เขากุ้งมือนุ่มก็ให้เขาจำแก้มนวลเนื้อเนียนก็ยอมยอมให้เขาจับเขาคลำ สิ่งที่สงวนไว้รอวันนี้โดนเขาล่วงล้ำส่วนที่พี่ห่วงพี่ยำความงามเขาโลมลูบลาย ซึ่งใจเจ้า ให้คอยรักเราเจ้าคอยไม่ไหว พี่กลับมาตามสัญญา แต่เจ้าวิวาลาใจหลอกพี่ทำไมไหน ว่า จะคอยขอบคุณค่ะขอบคุณท่านอาจารย์เนาะท่านอาจารย์หนุ่มแย้มยามที่ให้เกียรติเข้าแวะมา ทักทายช่องยายอ้อนบันเทิงเพื่อมิตรภาพเนาะแล้วก็ขอขอบคุณยุทธสองเนาะ สี่หมื่นหนึ่งพัน เค วันนี้ถ่ายทอดทั้งยุทธหนึ่งและยุทธสอง ไรก็ให้เขากุ้งมือนุ่มก็ให้เขาจำแก้มนวลเนื้อเนียนก็ยำยอมให้เขาจับเขาครำ สิ่งที่สงวนไว้รอวันนี้โดนเขาล่วงล้ำส่วนที่พี่ห่วงพี่ยำความงามเขาลมลูกร้าย ซึ่งใจเจ้า ให้คอยรักเราเจ้าคอยไม่ไหว พี่กลับมาตามสัญญา แต่เจ้าวิวาลาใจหลอกพี่ทำไมไหน ว่า จะคอยขอบคุณแอดมินคนสวยเนาะวันนี้ได้แอดมินคนสวยนั่งเป็นประธานแล้วก็ พี่นีคนสวยแล้วก็ต้องขอขอบคุณโอ้ยอยากหู้เด้ยุทธสองน่ะผู้ใดเนาะก็จอเข้าใจให้จะให้รางวัล โอ้สี่หมื่น สองพันเคสี่หมื่นสองจุดหนึ่งฮะ เพลงอะไรน่ะสาริกาไร้รัง อ่ะอาจารย์ร้องช่วยหน่อย อาจารย์หนุ่มน้ำยาร้องเพลงนี้หน่อยร้องเพราะออก โอ้ย ร้องในไหนเนาะ สาริกาไร้รัง โอ้ อะ ลองดู ค่ำคืนนี้ขอ อาศัยนอนสักคืนพอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็ จะลาเจ้าไป พี่คนมอนมินพระถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจ สาริกา ค่ำคืนนี้พี่ไร ที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยค้าง สังสางพี่ก็ จะลา สงสารสาริกา พี่มาครำครวญเบาอ่อน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอ้สาริกา เวลานี้ไร รัง นอน ไม่ได้นอนเคียงขอชายคาเพียงบางอ่อนพอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็ จะจรจำลา ต้องพบหินโบยบินด้วยใจอาวรณ์ข้าที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสา ริกา พอขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน รอด อ่าสวัสดียุยูเซอร์ยุทธสองสี่ห้าเก้าหกยินดีต้อนรับสู่ช่องยายอ้อนมิตรภาพเนาะ ต้องพบอินโบยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสาริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดลมไม้ขาดชายคา ขาดทางคนจะเมตตา ให้สาริกา พักนอน ขอบคุณค่ะขอบคุณเนาะโอ้ยสี่ข้อความยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวอ่านดู สวัสดีปัก ปักปักปัก อ่านว่าในไหนเนาะภาษาอังกฤษนี่เนาะไอ้ภาษาอังกฤษอังกฤษ เดี๋ยวก็เอาเพลงใหม่ก็แล้วกัน อ่ะ สาวแหล่ไม่อีกแล้วคนสวยอ่ะมาดูสาวแหล่ผู้หญิงเนาะสวัสดี อะไรน่ะ โอ โอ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 ลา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 ห้าเก้าศูนย์สวัสดีภาษาอังกฤษนะสวัสดีคนสวย ปักปักอะไรน่ะ ภาษาไทยมาก็ได้เด้อขอบคุณน้องขจอเข้าใจยุทธสองอุ้ยวันนี้ดีใจสุดๆไปน้องขอให้มาเอากับมาเอาของขวัญเด้อ น้องเป็นสาวบ้านนาชื่อว่าแหล่โอสาวแหล่บ้านนา หน้าบ่หวานได้พบอ้ายคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี ไอ้นั้นย่องว่างามและสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเปล่งสี ไอ้ฝากหักน้องฝากไมตรีสาวบ้านนาคนนี้สุดดีใจ ย่านแต่ไอ้นั้นหวังมาลวงล่อหลอกให้น้องนี่รอแล้วก็หายถ้าแท้ได้จริงใจเฝ้าเก็บเงินไวๆให้มัน พอ ตารอไอ้ขอแต่งบ่เอาแพงดอกไอ้รีบมาขอ อย่าให้น้องต้องช้ำเพราะการรอบอกพ่อแม่มาขอถ้าจริง ใจ ขอบคุณค่ะยุทธหนึ่งพ่อจอเข้าใจเนาะสามหมื่นห้าพันเค ยุทธสองสี่หมื่นสามพันเค ผู้ใดก็ยุทธสองให้มาเอารางวัลเด้อ เดี๋ยวจะหารางวัลให้ยุทธสอง ขอบคุณขอบคุณยุทธสอง ทำไมทำหมอนเขาเนี่ยอะไปใส่ละเออ อาจารย์ยังอยู่ยังคัดอยู่ สาวบ้านนา นาบว่าอันไรพบไอคืนนั้น สุขสำลานพบในงานผ้าป่า สามัคคี ไอ้นั้นย่องว่างามและสวยดินดังพระจันทร์วันเด่น นั้นเด่นสี ไอ้มาฝากหักน้องฝากไม่